สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาถอดคลัตช์เครื่องพ่นยานะครับถอดยังไงแบบไหนนะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบอกว่าให้ถอดคลัตช์เครื่องพ่นยาให้ดูหน่อยนะครับ ก็มาถอดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่าถอดแบบไหนยังไงนะครับ ชามคลัตช์ของเครื่องพ่นนะครับหมุนฝานะครับหมุนฝาจะเป็นเข้านะครับถ้าหมุนซ้ายจะเป็นคลายออกนะครับเพราะว่าชามคลัตช์เป็นเกลียวนะครับ ของชามคลัตช์เครื่องพ่นนะครับ ทีนี้เรามาถอดกันเลยครับ อันแรกนะครับก็มาถอดน็อตครับน็อตสี่ตัวนะครับ นี่ครับน็อตของ ปั๊มนะครับสี่ตัวถอดออกเพื่อว่าจะล็อกนะครับ ทีนี้ก็เอาน็อตออกนะครับ คลายออกมาเลยนะครับ ถอดนะครับถอดชุดเสือออกนะครับ ก็ถอดออกเลยนะครับถอดเสือออกเลยนะครับ ถอดออกมาเลยอย่างนี้นะครับ ซินนะครับเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่เรานะครับ พอเราถอดออกหมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้เราก็หาอะไรมาล็อกนะครับ หมุนชามคลัตช์นะครับให้มันสูบโยกครับ เผื่อว่าจะหาอะไรมาลองนะครับเผื่อล็อกนะครับ มีอะไรก็ได้นะครับสำหรับที่จะล็อกนะครับล็อกหัวสูบตัวนี้นะครับให้มันคลาย ชามคลัตช์ได้นะครับ ก็เสียบน็อตเข้าไปดึงนะครับล็อกหัวไว้นะครับ แต่ผมจะไม่เอา หูตัวนี้นะครับมามามาใส่น็อตล็อกนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับมันบอบบางนะครับมันจะแตกได้นะครับตัวนี้นะครับ มันไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ต้องหาอะไรแผ่นอย่างนี้นะครับ มาล็อกแทนนะครับมันจะปลอดภัยดีนะครับเพราะว่า เป็น แผ่นเหล็กก็พอดันได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็เสียบน็อตเข้าไปนะครับ ก็ยึดน็อตไว้สักหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอา อะไรรองก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาน็อตตัวนี้แหละครับมีไม้มีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับเข้ารองนะครับรองหัวสูบตัวนี้แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ ประคับเข้าไปให้มัน ตึงๆนะครับสองข้างเข้าพร้อมกันนะครับ ก็หมุนเข้านะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆให้มันตึงๆนะครับ พอมันตึกๆมือแล้วก็หมุนตามเข้าไปนะครับให้มันแน่นพอประมาณนะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับพอมันตึกๆก็พอนะครับ พอประมาณว่ามันตึงได้ที่นะครับ นะครับหัวสูบมาดันนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ มาเอานะครับชามคลัตช์ออกนะครับ ก็มาคลายออกนะครับตัวนี้มันดันแล้วนะครับดันแล้วล็อกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แต่ ใช้ชิมล็อกก็ก็ออกได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมไม่อยากใส่ไม่ไม่อยากจับนะครับเพราะว่ากลัว ตัวปากของชามคลัตช์มัน มันเสียนะครับกลัวมันเสียศูนย์นะครับ ก็จะเอาขาอย่างนี้นะครับเป็นเหล็กขานะครับเสียบเข้ารูนะครับเสียบเข้าตรงรูสองรูนี่แหละครับแล้วก็จะบิดนะครับบิด เพราะว่ามันเป็นเกลียวซ้ายเขาหมุนไม่แน่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ ก็หมุนเบาๆก็คลายแล้วนะครับ ก็คลายๆออกมานะครับ ครับหมุนไม่ยากนะครับมันมันไม่แน่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ทุกตัวแหละครับไม่ค่อยแน่นหรอกครับ เนี่ยครับ หัวน็อตก็หลุดพอดีครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราใส่ใหม่นะครับก็คลายออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับทำง่ายๆนะครับ มันเป็นเกลียว ซ้ายนะครับคลายออกมาเลย นี่ครับออกง่ายๆอันนี้เป็นเกลียวมันเป็นเกลียวขวานะครับหมุนขวานะครับหมุนขวาเข้านะครับ หมุนซ้ายก็ออกนะครับเป็นเกลียวเฉยๆครับออกง่ายๆเข้าง่ายๆธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ยุ่งยากกันเลยนะครับ สมมติว่าเราซื้อมานะครับจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเก่าทิ้งเอาตัวใหม่ใส่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับทีนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับสมมุติว่าเป็นตัวใหม่นะครับก็เอาเข้าไปหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาล็อกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับมันหลุดเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็หมุนตามเข้าไปเลยนะครับให้มันแน่นนะครับล็อกล็อกนะครับ ก็ใช้เหล็กตัวเดิมนี่แหละครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับหมุนเข้าไปหมุนไม่ ตึงเท่าไหร่ก็ได้ครับพอประมาณว่าพอดีพอดีนะครับเพราะว่าตัวนี้เวลาเครื่องหมุนมันก็แน่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก บิดเข้าไปเหมือนเดิมครับพอประมาณตึงๆสักหน่อยนะครับไม่ต้องแน่นเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันหมุนฝานะครับหมุนฝามันจะแน่นเข้าไปเรื่อยนะครับเวลาเครื่องทำงานนะครับมันจะหมุนไปเบื้องขวานะครับ ทีนี้ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยเวลาเครื่องทำงานนะครับมันจะแน่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาเอาตัวล็อกออกครับคลายออกนะครับ ก็ประกอบคืนนะครับก็โอเคแล้วนะครับ แผ่นเหล็กประกับตัวล็อกนะครับไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับมันก็บางไปหน่อยนะครับก็มีออกโก่งๆนะครับอันนี้ไม่ไม่ตรงเลยครับตอนออกมาดูนะครับมันเป็นแผ่นไม่หนานะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ทีนี้ก็มาประกอบใส่ตัวแหวนประกับตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาอ่าซินนะครับซินครอบเข้าไปนะครับซินกระบอกสูบครับ เสียบเข้าไป ทีนี้เราก็มาใส่เสือเข้าไปนะครับ ก็เอาเข้ากระบอกเข้าไปเลยนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยาก พอประกับเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อตล่างเข้าไปเสร็จนะครับ ทีนี้ก็มาใส่น็อตตัวบนนะครับ สองตัวบนนะครับ พอตึงๆมือแล้วก็ขันตามเข้าไปเลยนะครับ สลับกันนะครับ สลับกันหมุนซ้ายฝาซ้ายฝานะครับ ก็ให้หมุนสลับกันไปมานะครับ กลัวหูน็อตแตกนะครับ เพราะว่าหูตัวนี้ก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มาใส่สายครับ ใส่สายเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปเปลี่ยนชามคลัตช์ของเครื่องพ่นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกๆคนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกๆคนสวัสดีครับ